สวัสดีครับ ไม่ได้อยู่บ้านครับ อยู่ ศรีสะเกษ ซิตี้ครับ อยู่ศรีสะเกษครับผม วันนี้ผมมา ถ่าย ซีรีส์ ของ VTV นะครับ วัยรุ่นอเมริกา คืออะไรอ่ะวัยรุ่นอเมริกา เพิ่งตื่นแน่เลย ไม่ผม นั่งเครื่องจากกรุงเทพมาอุบลแล้วก็ จากอุบลมาศรีสะเกษชั่วโมงหนึ่งครับ ก็เลยแอบหลับไปหน่อยหนึ่งนะฮะ เหมือนเมื่อตอนบ่ายมารอบหนึ่ง ใช่ครับตอนเที่ยงครับมารอบหนึ่งตอนอยู่กรุงเทพครับ ตอนนี้อยู่ ศรีสะเกษแล้วนะครับ ทุกคน สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ อยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆนี่ผมเอานี้มาด้วย เจ้าเชื่อเรื่องพรหมลิขิตบ่ พรุ่งนี้รออยู่นะคุณกษา สวัสดีครับพี่อยู่สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ มาตามสัญญา1 นาที <coughs> มาก็ทัน สวัสดีครับ คุณกษาสวัสดีครับ อยากได้หมวก เข้าไปที่ Instagram มงคลดีนะครับ เล่นกับใครคะ เล่นกับแก๊ง ไทยบ้านครับ ไทยบ้านเดอะซีรีส์นะครับ สรุปลูกคุณเป็นลูกใคร เป็นลูกชมพรรษานะฮะ หมวกสวย ผมขอเข้ามานะครับ <laughs> ลงแล้วคุณกษาสวัสดีดีเจนุ้ยนะครับผม นี่ที่นอน กีสผู้บ่าว อยากให้ชวนปูเป้มาไลฟ์ด้วย อยากได้ฟิลเตอร์ มันมียุงด้วยทุกคน แต่ผมจะทำบาปต่อหน้าไลฟ์ไม่ได้นะ ให้ผมชวนใคร มันมียุงอ่ะแล้วผม พี่ยูโรอยู่ไหนอยู่ศรีสะเกษครับ วันนี้วันเกิดขอคำอวยพรจากคุณกฤษณะได้ไหม ผมชื่อกฤษณะแล้วเหรอ ครับขอให้เป็น ปีเกิดปีนี้โอ้ บินกันสนั่นหวั่นไหว เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดูไลฟ์พี่โลเลยติดเรียนเอ้า ยังอวยพรไม่จบเลยก็ ขอให้วันเกิดปีนี้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับทุกคน ที่เกิดวันนี้แล้วกันนะครับ สเปคเดี๋ยวผม ให้โทรหาใครนะ อันนี้มีฟิลเตอร์ไหมมีสิครับไม่มีผมจะไลฟ์ได้ไง ไปทำอะไรที่ศรีสะเกษมา ถ่ายซีรีส์ครับผม เป็นทุกคนยกเว้นตัวเอง คุณกษะแก๋ว ข้าวอะไรนะ เดี๋ยวนะฮะ ทุกคนอยากให้ผมโทรหาใคร ทำไมผมต้องไปโทรหาเขาด้วย แล้วเขาจะว่าผมไหมเนี่ยว่า ผมโทรไปหาเขาทำไม <laughs> สวัสดีชวนพี่เข้มมาไลฟ์ด้วย ได้เดี๋ยวผมลองโทรหา <coughs> เดี๋ยวผมโทรลองโทรหา เข้มหัด ละกัน ว่า มันว่างหรือเปล่า นะครับ ทุกคน รักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรา มันคนจน แม่หน้ามน ไม่มอง เราคนจนไร้เงินไร้เงินไร้ทอง กระเป๋า เป ใจ ไม่รับนะครับ รักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรา มันคนจนแม่หน้ามน ไม่มอง ไม่รับนะฮะ เสียงรอสายพี่เข้มหัสวีนะครับผม ติดคุณสามาก อารมณ์ไหนคะผมโทรหาเพื่อนครับเสียงรอสาย <laughs> ไม่ต้องคำติดต่อยังคะ Where is Pink Ploy โดดเรียนพิเศษมาดูเลย เสียงเพลงรอสาย ไปแซวมันได้นะฮะ ก็ร้องเพลงไปเลยสิคะ ผม ไม่ได้อยู่ห้องอะสิ เสียงรอสายแก้วมาก คุกกี้คุกกี้ ยิ้มทีหนึ่งใจละลายเลยค่ะอยากให้ถึงวันศุกร์พรุ่งนี้ครับโทรหามุกดา คิดว่าผมกล้าโทรหามุกดาเหรอครับทุกคน คิดว่าผมกล้าไหม นะ อ้าว หลุดป่ะครับหลุดหรือเปล่าหลุดไหมครับทุกคน ทุกคนคิดว่าผมกล้าโทรหามุกดาไหม ให้ผมโทรหามุกดากดหนึ่งนะ กดหนึ่งผมโทรหามุกดาให้เลยแต่รับไม่รับอีกเรื่องนะ โทรหาพิงพลอย ไม่ค่ะ ไม่ พี่ยูโรชอบจีซูใช่ไหมใช่ครับทำไมถึงไม่กล้ากดหนึ่งมาแล้วนะฮะ ให้โทรหามุกดา แต่ผมว่าเขาไม่รับอะ หาเรื่องให้ผมโดนไง ตึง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  ฮัลโหล ใครอะ
มุกดาไง
ทำอะไรครับ
แล้วโทรมาทำไมอ่ะมีอะไร
ฮะก็ทำอะไรอยู่
เอาดีๆกินข้าวอยู่กอง
อ๋อ อ๋ออยู่กองเหรอครับ
เข้มก็อยู่เนี่ย
เข้มก็อยู่เหรอครับ ก็อยากโทรหาเฉยๆอะครับ
อัดรายการอยู่ปะเนี่ยเอาดีๆ
อัดรายการไม่ได้อัดรายการถ่ายทอดสด
จริงไหมอ่ะ
<laughs> โอเคโอเคไม่มีอะไรเขาอยากให้โทรหาเขาบอกว่ายูกล้าโทรหามุกไหม แล้วก็เลย
ยูโร
<laughs> โอเคครับบ๊ายบายครับสู้ๆครับ
ใช่ไงดูทำสิโอเคซื่อๆนะยูโร
ครับ
เป็นคนดีขึ้นมา
<laughs> เป็นคนดีขึ้นมาบ้างกัน เรียบร้อยโทรมาทำไม ว้า เห็นไหม หาเรื่องให้ผมโดนนะครับทุกคนเอาอีก อยู่กองพิงพลอยใจดีไหม น่ารักครับแต่ว่าตอนนี้ยุงบิน รอบเลย ทุกคน ผิดศีลนะครับการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับ แต่ว่าถ้ามันทำให้เรา คันเราเจ็บเรา บวมเราเป็นตุ่มเราเป็นปุ่ม ก็ถือว่าหายกันนะครับ ทำอะไรมา <coughs> โทรหาพิงพลอยเลย พิงพลอยก็ถ่ายงานนะสิ หาเรื่องให้ผมโดนด่าเนาะทุกคนเนี่ยเนาะ เชิญพิงไลฟ์ไปเลยโอเคจะลองชวนเขาในนี้ รับ
ฮัลโหลจ้า
ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ทำอะไรอะ
เราถ่ายเสื้อผ้าอยู่เจ้า
อ๋อถ่ายงานเหรอ โอเคโอเคได้ครับ โอเค
อ่าครับ
พิงพลอยไม่ว่างนะครับพิงพลอยถ่ายงานอยู่นะครับ ไอ้นี่มาแล้วฮะ รักผู้หญิงร้องเพลงให้ฟังหน่อยร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ถ่ายทอดสดอยู่ ถ่ายทอดสด
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ถ่ายทอดสดอยู่
เดี๋ยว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 
กูถ่ายทอดสดอยู่
อะไรนะ
ถ่ายทอดสดอยู่ กุม
อืม
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยกุ้ม
ถ่ายแล้วที่ไหน
ฮะก็ผมถ่ายทอด
ถ่ายแล้วสดที่ไหน
ในอินสตาแกรมไง
ของ
เขา ฮะก็ของผมไง เพื่อนถ่ายอยู่เหรอ
ก็ถ่ายของข้าวอยู่
มีข้าวเพื่อนร้องเพลงให้ฟังหน่อยกุ้มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สนเรามันคนจน
ไม่ร้อง
ทำไมอ่ะ
ไม่มี feel
เอาทำไมไม่มี feel ชิบุชิ
ขอ feel แป๊บหนึ่ง
ขอ feel <laughs> มุกดาเข้ามาดูแล้วครับทุกคน <laughs> เมื่อกี้
นั่งกับมุดาเนี่ย
ก็เขาให้กูโทรหามึงแล้วมึงไม่รับใช่ไหมก็เลยโทรหามุกดาสิ ผมก็เลยบอกว่าถ้าอยากให้ผมโทรกดหนึ่งมากดหนึ่งมาเพียบผมก็เลยลองโทรดูโดนไปหนึ่งดอกเลย <laughs> โทรมาทำไม <laughs> โอเคครับเพื่อนไม่กลัวแล้วครับผมคิดถึงครับผม
เสียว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 
ครับเจ้าขาคิดถึงครับ
ซื้อดูซื้อ
ครับไม่กวนแล้วครับ
พูดให้ฟังหน่อยพูดให้ฟังหน่อย
จะดู <laughs> ไอ้บ้า
พูดให้ฟังหน่อย
ไอ้บ้า
เร็วซื้อดูให้ฟังหน่อยแล้ว
จะดู แค่นี้แหละ
มึงเหงาใช่ไหมเนี่ย
ก็เหงาอยู่ผมอยู่ศรีสะเกษ
ไปทำอะไรเพื่อน
ผมมาถ่ายซีรีส์
เหรอ
ใช่
วันนี้นางเอกเป็นไง
นางเอกติดโควิดไงครับ
อ้าวไม่ถ่ายใครอ่ะ
<laughs> ก็ถ่ายกับเพื่อนๆถ่ายกับแก๊งอะไรเงี้ยไม่มีนางเอก
อืม
โอเคครับ
เลยไม่ได้ชิดอุยเลย
ใช่แล้ว
ฮะ
ใช่แล้ว
กดซิดอุยเลยเหรอ
ใช่ <laughs> ใช่แล้วครับ ไอ้เหี้ยแค่นี้แหละ
เอาอีกเรื่องหนึ่งไหม
อะไรนะครับอ๋อไม่ได้ยินเลยอ๋อสัญญาณที่นี่ไม่ค่อยดีเลยว่ะเพื่อน
เอาอีกเรื่องหนึ่งปะ โอเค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 
โอเค
ดูแลตัวเองด้วยแหละ
โอเคดูแลตัวเองครับ
จดน้ำสองครั้ง
สี่ชั้นไปเลยครับ
อืม
โอเค
ล้างมือบ่อยๆ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ งานปีนี้มีอะไรบ้างคะ ยิ้มทีใจละลายสัญญาณไม่ดีก็มา <laughs> หนูอยู่ศรีสะเกษ พี่เราถ่ายซีรีส์อำเภออะไร อำเภอเมือง